ว่าผู้ใหญ่เพิ่นเอาเครื่องเอาของให้ เฮาก็ต้องบ่มีหยังตอบบุญแทนคุณเพิ่นเฮาก็ต้องมีแต่คำอวยชัยให้พรนี่แหล้วอวยพรให้เพิ่นเด้อ
โดย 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 โดย
อ่าบ่แม่นว่าสิง่ำชบง่ำปากก็บ่ได้ได้
โดย
อ่าเพิ่นก็หาเงินหาคำเพื่อสิได้เพื่อเพิ่นสิช่วยแต่เจ้าก็ได้
โดยโดย
แม่น
อ่าเด้อในนั้นเด้อเด้อ
โดย โดย
กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่เตียงเข้ามาหาน้องแดง <laughs> พอดีเพิ่นเห็นเพิ่นขี่รถถีบใหญ่ๆกับน้องเพิ่นเนาะอ่ามาแต่ทางใดเด้อพี่น้องเอ้ยอ่าพอดีก็จะฮอดเที่ยงเพิ่นพอดีเนาะพี่น้องเนาะอ่าคือบ่เตียงสิมาแจ้งข่าวเพิ่นมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่าพอดีอะน่ะ <coughs> มีทางผู้ใหญ่ใจดี หรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางฝั่งไทยเนาะอ่าเพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่เตียงซื้อเสาว่าซั่นเสาเฮือนอ่าเสาดินนั่นแหละไว้ให้น้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเป็นอ่าเงินที่ทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาอ่าไว้เพิ่นก็ซอยหลายๆเคสพี่น้องเอ้ยสำหรับอันน่ะอ่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นทานนี่ก็คือเพิ่นซอยแต่เรื่องอ่าเสาเนาะแล้วก็อ่าจุดเริ่มต้นหั้นนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยกตัวอย่างเช่นอ่าบ้านน้องอ้อม แล้วก็บ้านน้องอ่าโบบ้านน้องยืนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อ่าซื้อเสาไว้ให้เนาะแล้วก็ผู้ใดที่สานต่ออีกก็จั่งว่ากันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็จุดเริ่มต้นเพิ่นอ่าอยากซื้อเสาให้ว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าเนาะก็จั่งว่ากันพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่เตียงก็บ่ได้มาแต่โดนเติบเลยนะเฮือนชานลานแป้นมันก็อ่าแน่นหนาขึ้นกว่าเก่าหลายบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะโอ้คักๆๆๆพี่น้องเอ้ยไปลงไปหาเพิ่นนำกันสักเล็กสักน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็หากออกมาแต่บ้านเนาะทันได้ซื้อเครื่องซื้อของซับมีแต่เอาปลากระป๋องนี่แหละมาฝากเพิ่นกับขนมพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าจุดประสงค์ก็คือสิมาแจ้งข่าวเราแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ายางรถก็รั่วจ้อยเนาะจักไปรั่วอยู่ไสพี่น้องเอ้ยอ่าดีแต่ฮอดเรือนเมื่อคืนนี่เปลี่ยนยางทึกพี่น้องเอ้ย ฮ่าโธ่ โอ้ ผู้ใดเด้มานั่งกระจอดกระเจียดอยู่นี่เนาะ
มาไกลดีมื้อนี้เนาะ
เอ้ย สบายดีบ่เวียง
โดยสบายดีเด้อบ่เวียงเพิ่น
โอ้พี่ น้องราตรีก็มา เออมากับไผล่ะนะ
อ๋อเฮามาผู้เดียวเฮามาหาอ้ายเฮา
มาผู้เดียว
โดย
ใจสปอร์ตแท้เดี๋ยวนี้
เนาะ
ป้ายายอยู่ผู้เดียวบ่
แล้วไกลดี
น่า
ตอนแรกกะสิถามเรื่องของอ้ายเฮา
เออ เพิ่นมาเฮ็ดนาอยู่พี่คือเก่าบ่ หรือว่าแนวใด
ก็บ่ฮู้คือกันว่ายังบ่ได้เฮ็ด
อ้ายบ่เมื่อบ้านเมื่อเมืองบ่คือว่ามานำอ้าย
อันตอนแรกนะเมื่อพร้อมกันแต่ว่าอันบ่ได้เมื่อหลายมื้อแล้ว
อืมเห็นแล้วบ้านนี้ อ่าคิดฮอดอ้ายก็เลยมานำแม่นบ่ โอ
ไอ้บ่ได้เมื่อโดน้ติ
อ้ายบ่ได้เมื่อโดน อ่า บ่เวียง คุยกับน้องเพิ่นได้บ่
คุยได้
โอ้โดยโดยบ่ได้มาแต่หึงพี่น้องเอ้ยป๊าดโต
แล้วเรียบร้อย
อ่าเน้นหน้าถาวรคักขนาดบาดนี้ ผู้มีซอกมีแซกมีเสียมีหยังอีกนี่เนาะ โอ้คักคักคักพี่น้องเอ้ย น้องพามีบ่ได้มามื้อนี้
เพิ่นจักออกไปไสกินนี่
ออก
อื
เพราะว่าไปกับ
ไปแล้ว
ม
เฮาก็บ่
อืมอืมอืมโอเค มาบัดนี้ไถหุ่นให้หุ่นนาเรียบร้อยแล้วเนาะ
เนาะมามันไหน
เป็นจั่งใดเจ้า เรียบร้อยแล้วบ่วันก้าวันบุ้งเรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยหมดแล้วหักยังเหลือแต่ว่าถ้าพ้นนี่แหละบัดมันได้กลับมาแดดอีกเด้
อื ม ถ้าพ้น ผลมาแล้วแม่นห่ำเลยบัดนี้
ทำเลย
โอ้
กล้าก็ยาวแล้ว
โอ้คักคักคักแซ่พี่น้องเอ้ยเอาหาบั้งไผมาจากบ้าง <laughs> จุด <laughs> ขอฝนเอิ้น โอ้พี่น้องเอ้ยเริ่มแล้วอันนี้ก็ว่านพงบ่เนาะโอ้
บ้านผมเอ้ยบ่มีน้องเพิ่นเนี่ย
อ่า บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ย ตกกับพ่อกระเทินบัดทั้งเหนือพุ่นว่าป๊าโต จนล้นให้ล้นคัน
แม่นแต่เห็นเจ้าถ่ายลงมื้อน่ะเนาะอ๋อ
อืม แม่น ลิกโลเดี๋ยวได้บ่เวียงเอ้ย
โบแบงมาทางนี้แน่จะ
โอ้ยเนาะ
นั่นวะ
ใช้น้องเพิ่นก็เห็นว่าถีบย่อยๆมาเมื่อกี้นี่ มาแต่ไสก็ โอ้สบายดีล่ะ สบายดีเพิ่งหำ
สบายดีบ่เตี้ย
อืม เจ้าคือจักชื่อข่อย บ่ เจ้าคือจักชื่อข่อยบุกละ ฮะ
ฮู้จัก
ฮู้จักเป็นหยังจังฮู้จัก เจ้าเคยเห็นข่อยในไสเห็นข่อยในไส
หน้าตาเผื่อ
<laughs> อ่ะมานั่งมานั่งมานั่งใกล้เอื้อยพี่มันกล้องมันบ่เห็นมานั่งพี่ไว้ อืม ได้ตรงได้โต๊ะใหม่บัดนี้เนาะขี่ตะพอกขี่ตะไคร้เรียบร้อย ป้าผู้สบายดีเอ้ย
สบายดีอ้าย
ปากแดงไปลอยอยู่หาดเฮาเอิ้นเอื้อยเพิ่นไปเอิ้นอ้ายบัดนี้ โอ้ยเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเอามานั่ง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 นี่น้ำบักหล่านี่ บักหำน้อยนี่ โอ้พี่น้องเอ้ย
ก็ว่าเห็นนายคักแท้
ฮะ
ว่ามาแต่ไสก็ว่าเห็นนายคักแท้
มาแต่ไสมาแต่บ้าน
โดย
หาก็มาแต่บ้านเฮาน่ะ อ่า เฮ็ดอ่ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่มื้อนี้
ยังหากำลังสิเฮ็ดกิน
หากลังสิเฮ็ด
โดย
ได้อีสางกิน
สิผักผักบุ้ง
กินกับผักบุ้งโอ้ยพี่น้องเอ้ยน้องแดงไปใช้ขี่รถถีบมาย่อยๆมาเมื่อกี้นี่
โดย
ไปซื้อเหล็กกับไผ
เล็กกับไผอือไปซื้อไผเช็คพี่น้องเอ้ย
โดย
เอ่อบ้านเฮาเอิ้นเล็กกับไผ
โดย
มันบ่มีบ่
บ่มีไผเปิดน้ำมัน
เบิดน้ำมัน <laughs> โอ้ย ใช้อันผู้เฒ่าไปใช้ซะ
แล้วจักเราไปใส่แล้วไปบอกคนไปกินข้าว
อื ม พี่น้องเอ้ย อ่าโอ้ได้เฮือนคักแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
งาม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 พี่น้องเอ้ย อ่าพออยู่พอเซาแล้วบัดนี้ อ่าโต
มื้อเช้านี่ก็วาดพง
บ่
โดย
บ้านใหม่อีกแล้ว
โดย
โอ้โต อันสิเฮ็ดกินนี่ข้าวเที่ยงบ่หรือข้าวเช้าบ่
ข้าวเพล
ข้าวเพล
โดย
เออข้าวเพลนี่คือข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เพราะว่า อ่าอยู่บ้านเรานี่เพิ่นสิเอิ้นเพลพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งบ่ อ๋อ
โดย
อาๆ อืมฝนตกว่าหั้นบ่ได้มีอึ่งมีอวกบ่แถวนี้
บ่
อื
มันมันบ่สู้ได้
ม มันบ่สู้ได้
โดย
ไปก้านอยู่บ่
กันก็มันบ่ได้
<laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> อาโต้ ข้าวเช้าได้หยังกินมื้อนี้น้องแดง
กิน กับหมี่
ก็มี อืม
โดย
อืมๆๆๆๆกินกับหมี่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย เออปลากระป๋องระบาวเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เบิดแล้วอ๋อมื้อนี้ระบาวเอามาให้ใหม่อีกเด้อ นี่ แพ็กหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า กินบ่ขนมบักล่ะ
กิน
อืมเดี๋ยวพากินเด้อ <laughs> จักหน่อยจั่งกิน อ่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มีคนเอามาฝากบ่มื้อนี้ อืม
มีอยู่
มีอยู่อืม อืมๆๆๆๆพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ปาโธ่ อ่าเบิดแล้วบ่บัดนี้เพิ่นบ่ได้ช่วยหยังต่ออีกบ่ผู้ใหญ่เพิ่น ฮะ
เฮานำบ่ฮู้
ยังบ่รู้บ่
โดย
อ๋อ โดย <laughs> เออ คักบัดนี้เนาะเฮือนบัดนี้เนาะ
โดย
สุดใจแล้วบ่นี่
โดย
<laughs> งามบ่น้องแดงใครกว่าเก่าหลายอยู่บ่
งาม โดย
อืม อืมๆๆๆพี่น้องเอ้ย อ่า อ่าถ้าถ้าเจ้าได้เรือนดินนี่ เจ้าสิดีใจบ่
ดีใจ
เจ้าอยากได้สีหยังสมมุติสมมุติซื่อๆเด้อ สีหยัง
บ่รู้
<laughs> อ่าพี่น้องเอ้ย อ่าเรือนแบบใดเจ้าอยากได้เอ้าเอ้า มีมีบ่แบบนี้นี่นี่เปรียบเทียบอันนี้
มี
แบบใดตัวใดหลังใด หลังใดชี้มึงดู โอ้พุ
โดย
อ๋อใช่เด้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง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  ปุ๊ อืมอันทรงแบบนี้บ่
แม่น
อ๋อทรงโมเดิร์นหั่นบ่
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย อ่า หากแต่ว่าอันนี้ก็พออยู่แล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
อืม อ่าพอดีอ่าระบ่าวมามื้อนี้ก็สิมาแจ้งข่าวดีเจ้า คือมีผู้ใหญ่ใจดีทางฝั่งไทยเพิ่นอ่าให้ระบ่าวนี่ซื้อเสา มาให้เจ้า เสาเฮ็ดเรือนดินนี่แหละจำนวนสิบห้าต้น
โดย
อ่าแต่ว่าเพิ่นซื้อมาไว้ก่อน
โดย
อ่าเพิ่นให้ช่วยแต่เสาก่อนหั้นน่ะ
โดย
อ่าแล้วก็ค่อยเฮ็ดอ่าโฮมไว้เทื่อเล็กเทื่อน้อย อ่าถ้าว่า มีผู้ใหญ่ใจบุญท่านอื่นสมทบมาเทื่อละเล็กเทื่อน้อยก็แม่นแม่น อ่าปลูกขึ้นดินให้เจ้าถ้ามันบ่มี ก็อยู่ตัวนี้ไปก่อน
โดย โดย
อ่าสามว่า อ่ามัน อ่าผุพังหรือว่าหลายปีไปแล้วก็ค่อยเก็บเงิน
โดย
จั่ง จั่งจั่งเฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้นะแต่ว่าเพิ่นอยากเฮ็ดตัวมาตรฐานให้
โดย โดย
แต่ว่าตัวนี้ก็อยู่ได้หลายปีอยู่ดอกถ้าถ้าบ่มีผู้ช่วยเลยก็
โดย
แม่นว่าอันน่ะ อ่าเสานั้นก็ปะไว้หั้นอ่าแล้วก็ค่อยมีเงินมีคำมีมาหาได้ในอนาคตก็แม่น
โดย
อ่าตั้งขึ้นมื้อหน้าหั้นนะ
โดย
เนาะ
โดย
โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ยปกติเพิ่นไปสร้างอยู่ไสแถวนี้
ใช่
เสา
เสา เราบ่รู้นะ
บ่รู้บ่
โดย
อันอันเพิ่นมาเฮ็ดห้องน้ำนี่ไสล่ะเพิ่นเอาเสาดินบ่
โดย
อืม
โดย
แล้วบ่เอาไปสร้างพู้นทางบ้านพีนพู้นแต่ว่า เอ่อเพิ่นบอกว่าเป็นอาทิตย์พู้นเพิ่นสิรอแล้ว เพิ่นรอแล้วเพิ่นแล้วสิเอามาให้เด้อ
โดย โดย
โดย
อ่าพี่น้องเอ้ย มีแต่โฮมไว้เพิ่นก็ อ่าให้สะสมไว้เนาะ ผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้เพิ่นก็ อ่า มักซื้อเสาให้พี่น้องเอ้ยอย่างเช่นน้องโบน้อง อ้อมน้อง อ่ายืนแล้วก็เพื่อนเอ้ยตุ๊กโอ้หลายหลายหลังพี่น้องเพิ่นก็ซื้อเสาซื้อเสา
ตีเด้อตีลูกเด้อตี
อย่าเฮ็ดอีหละอันนั้นบักละอย่าดื้ออย่าดื้อ เพิ่นก็อันน่ะโฮมเสา หาไว้ผู้ละสิบต้นผู้ละสิบห้าแล้วแต่พี่น้องเอ้ยแต่ส่วนหลายเพิ่นก็จะเช่าอ่าซอยสิบห้า สิบห้าเลยแล้วก็คือผู้ใหญ่ใจบุญจากท่านอื่นซอยบล็อกห้าร้อยก้อนหรือพันก้อนจั่งซี้นะพี่น้องเอ้ยปูนสิบกระสอบยี่สิบกระสอบก็
ไก่ปัก
อ่าได้เนาะแต่บ่มีคนซอยเลยก็ปะไว้หั้นเพิ่นว่าเช้ามีมาหาได้แล้วจั่งให้ทางครอบครัวเพิ่นก็ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยว่าซั้นพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้อก็ถือว่าเป็นอ่าแนวหรือว่าสิ่งที่ดีพี่น้องเอ้ยที่น้องเพิ่นสิได้อ่าความฝันของแต่ละคนก็คืออยากได้บ้านอยากได้เรือนนี่แหละเรือนเรือนก็เรือนมาตรฐานเนาะล่ะเนาะ
โดย
อ่าเรือนดินเรือนไม้นี่ก็มันก็พอได้อยู่แต่อ่าชั่วคราวพี่น้องเอ้ยอ่าดำปีแล้วมันก็ดอกแล้วมันก็ผ่าไม้กระตาดนี่ก็สองสามปีนี่ก็ดอกนะบ่คือเรือนดินดินนี่อยู่ตลอดชีพตลอดชาติ
แม่น
อ่าแม่นบ่อีหล่ะ
โดย
<laughs> พี่น้องเอ้ยอ่าลมเย็นขนาดอยู่ทุ่งนาเนาะป๊า
โดย
โดย
ดโธ่เป็นจั่งใดเรื่องผู้บอกผู้บ่าวเจ้าบ่ได้โทรมาหาแล้วบ่
บ่
เอออ่าสงสัยเพิ่นบ่มาแล้วซั้นเนาะอ่าพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังยังน้อยอยู่เพื่อสิใหญ่อืมเดี๋ยวก็เจออีกดอก
แม่น
<laughs> อายุยังเท่าไหร่นะเจ้าน่ะลองละ
สิบแปด
สิบแปดอืมแต่ตัวน้อยซื่อๆเนาะ
ปีโดย โดย
อืมที่จริงก็อายุก็พี่น้องเอ้ยอ่าถือว่าบรรลุทุกอย่างแล้วอายุสิบแปดขึ้นไปนี่เนาะเฮ็ดหยังก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ยสอบใบขับคงขับขี่อ่าทุกทุกอย่าง <coughs> แต่ว่าเพิ่นก็ตัวน้อยเพิ่นตัวน้อยมาตั้งแต่เกิดบ่
โดย
อืมอือๆๆคล้ายๆคือขาดสารอาหารจั่งใดบ่รู้เนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยเลาก็ได้ <laughs> กินข้าวบ่หลายบ่อีหล่ะ
กินข้าวบ่แซ่บ
กินข้าวบ่แซ่บอืมกินกับหยังจั่งบ่แซ่บ
แบบก็กินจ๊อบๆ จ๊อบๆ แล้วก็อิ่มไป
อื
อือกินข้าวบ่แซ่บ
ม กินกับลาบชิ้นก็บ่แซ่บบ่
แม่น
<laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ตั้งสิเป็นเนาะเป็นนำคนพี่น้องเอ้ยระบบการย่อยระบบการเผาผลาญบ่ดีอืมมันก็สิอืดๆแหน่จักหน่อยป๊าดโธ่ อ่าตะกร้าเจ้าเบิดบ่เอ่ยนี่สองสามตา
โดย
อืม แม่นอันนี้ก็แม่นนาเจ้านี่เนาะ แม่นบ่
โดย
อื
นายทำจีให้อย่างนะ
ม ฝั่งนี้เด้ซะ ฝั่งนี้ก็แม่น
กลางเอิ้งแต่ก่อนก็แม่นจังพุ่นขึ้นไปเทิงเนี่ยนาเขา
อืม
นาทำจีให้นะ
สามสี่ให้ตะกร้าคือหลายตาแท้
เอาพอแล้วสามตา
สามตาเลยป๋อมันบ่น้อยเด้นี่ตะกร้าสามตาเลย
โดย
เออมันสิส่ำบ่นาเฮาแหละนาเฮาก็สี่ห้าตาหนึ่งตะกร้าก็ <laughs>
ยาวเติบแล้วบ่
ฮะ
ยาวเติบแล้ว
ว้ายเฮาหว่านปะเลยเฮาเฮ็ดบ่ได้เซาะ
มาปะเลยบ่
โดย
บ่ประจันงัวกินบ่
บ่แล้วไล่เอาเด้อเนาะ
โอ้ยเฮาสินะเฮาเดี๋ยวปะบ่ได้
<laughs> ปะบ่ได้บ่
เนี่ย โดยในในงัวเขาว่าเขาเขาบ่ได้ผูกได้
อื ม อือๆๆๆๆๆโดยโดยโดย
ในในปลาบ่ได้ก็งัวก็กินเบิด
อื
มาก็เฮาก็ไปดำแล้ว
ม อือๆๆๆโดยโดย โอ้ยเนาะ <laughs> เพิ่นยังปล่อยอยู่บ่ชาวบ้านเฮานี่ก็ว่าฮอดยามนาแล้วเพิ่นปลูกเพิ่นผูกไว้เดะเอ้ย เอองัวน่ะเพิ่นบ่ได้ผูกบ่
โดยผู้ไปผูก
อื
บางมื้อเขาก็ผูกบางมื้อเขาก็บ่ผูก
ม โอ้มันก็เต็มที่แล้วไปกินของกันเบิดแล้วน่ะ
แนมพี่ แนมพี่กายเนี่ยเขาไม่จะได้ผูกวางถ้าอยู่เขาอยากไปบอก
อืม อือๆๆๆๆๆ โอ้ยเนาะเว้าอันใดก็ได้ <coughs> ถ้ามัน อ่าไปลอยกินของกันก็เต็มที่แล้ว
โดย
อืม บ่ได้เฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังเลยแถวนี้เนาะ อืม
เก็เฮ็ดหัวก็หน้าเขาได้
อืม มีแต่ว่าฮอดยามดำแล้วก็ จึงแม่นดำพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือ ว่างหั้นนี่คือสิแห้งเติบอยู่น้ำอ่างกะล่องกะแล่งเนาะ
โดย
อื
หนังดีนะฮัม
ม อืมนั่งจับเจืออะไรจะกินขนมบ่ นี่อ่ะ
ขอบใจ
โดยอ้าว ฉันสิกิน กินแล้วมันจะดื้อ อ้าว อ้าวกินนี่ปลากระป๋อง เอาไว้เอาไว้กินเที่ยงเด้อแพ็คหนึ่งพี่น้องเอ้ย อืม อืมเอาไว้ มื้อนี้
เอาไว้
อืม <coughs>
แกกิน
กำลังสิดังไฟเอ้าไฟก็เราก็ดับเลย พี่น้องเอ้ย
โดยหอยทางฐาน
บ่ดังถ่านบ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเฮือนครอบเฮือนครัวฮะ
อันนี้แซ่บ มักกินขนมอันนี้แซ่บ
มากินขนมอันนี้
ตัวนี้ก็เอาไว้ขนมตัวนั้น
เอ อแซ่บบ่ล่ะ
แซ่บ
อื
ตัวนี้ก็แซ่บคือกัน
มนี่ก็แซ่บคือกัน
เอ้อ
เออมักกินขนมบ่เจ้าก็
น่ะ
พอแล้วยังทันได้ใหญ่แท้นี่ยังอยากกินขนมอยู่ <laughs> <laughs> พี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้ว่าที่ดังพื้นว่าบ่
เจาะนะแม่โต
อ่าอายไปมีบ่ให้ดังหัวจำจำไฟไหม้หัวเขา
เจาะ
อื
จ้าเลย
มอืมอืมอืมถ้าดังพื้นก็ต้องดังอยู่นอกพู้นแหละแต่ดังในมันดำ
โดย โดย
จิตภัย
ตั้งฐานเอา
อืม
ทางทานเนาะ
อืมอืมอืม
กินเก็บไว้เดี๋ยวถุงนะ
เออกิน เก็บไว้แหละจูดจุบเจือเด้อขยะเด้ออย่าถิ่มไปที่ประเด็นเด้
โดยแม่น
เดี๋ยวเพิ่นมาเห็นแล้วมันบ่งามหูงามตาผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งนะจูดเรียบร้อยความทำความสะอาดเรียบร้อย <laughs> ไปสารบาวกลับปะแล้วบัดนี้มีแต่ในนั้นเด้อมาแจ้งข่าวเจ้าเดี๋ยวเราสิ
โดย โดย
โดยโดย
ซื้อเสามาให้เด้อ
โดยแม่น
โดย
อ่าถ้าว่าท่านอื่นเพิ่นอยากอยากเพิ่นอยากช่วยเพิ่มเติมพวกบล็อกพวกปูนก็ก็ยินดีแต่ว่าทางเราน่ะช่วยเสา
โดย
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 อ่าเดี๋ยวเราสิซื้อมาปะไว้นี่ก่อน
แม่น
โดย
อ่าถ้าว่าอ่ามันบ่มีผู้ช่วยเลยก็อ่า
โดย
โดย
บ่มีผู้อ่าอ่าส่งเข้ามาพี่น้องเอ้ยอ่าหรือว่าทางช่องทางใดก็แล้วแต่เนาะ
อืม
อ่าก็แม่นถ้าบ่มีสมมุติว่าบ่มีคนช่วยเลยก็แม่นอ่าปะไว้ก่อนถ้ามีมาหาได้ก็จั่งจั่งจั่งยกขึ้นตั้งขึ้น
โดย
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 ถ้าสมมุติว่ามีคนอ้าวข้อยช่วยบล็อกช่วยปูนก็แม่นว่าค่อยตั้งขึ้นไปเรื่อยๆหลายฟ้าหลายปีก็แม่นแม่นได้อยู่นะเนาะ
แม่น โดย
โดย
อ่าก็ขึ้นอยู่กับทั้งบุญวาสนาทั้งครอบครัวของทั้งเจ้า
โดย
โดย
<laughs> มาเว้าแบบนี้ได้เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปซั่นแนวนั้นเด้อ
โดย
โดย
อืมอ่าน้องแดงฝากขอบมุกขอบใจเพิ่นแหน่เพิ่นสิซื้อเสาเพิ่นซื้อเสามาให้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเด้อขอบใจเพิ่นแหน่น้องหล่าอวยพรให้ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแหน่
ขอบมุขอบใจขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวย ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ ปรารถนาสิ่งใดขอให้เพิ่นราบรื่นเด้อ ให้ได้เงินได้ทองเด้อ สาธุ
โดยอวยพรดูเอ้ยอวยพรให้เพิ่นแหน่ขอบใจเพิ่นเด้อขอบใจน่ะเป็นอยู่บ่ขอบใจ
ว่าบ่เป็น
เอ้าขอบใจซื่อๆสิบ่เป็น
กับพ่อกับเรานี่ขอบใจได้
โอ
แต่เพิ่นบ่ปาน้ใดเด้อ
ยตายตายตาย
อืม
บ่ได้แล้วแบบนี้
อ่ะเฮาก็สิเว้ากันนะ
ฮะ
เฮาดีไม่แห้งเด้อให้ปลอดให้ภัยให้ดีให้ร่ำให้รวย
เออ
หาเงินหาทอง
โดย
โดยก็
ไป
สาธุ
เออมันก็ส่ำนั้นแหละเฮ้ย
เด้อ
ทาอ่าปากแก้มแดงปล่อยคือกว่าหมอลำสิว่าอวยพรบ่เป็น
แม่น
เฮ้ยเนาะว่านี่
เราก็บ่เป็นปานใด เราเรียนเอา
แต่ก็เฮาก็บ่ได้
อืมก็ฝึกเอาฝึกเอา
เฮาก็เฮาก็บ่ได้เป็นบันไดอ้ายเฮาก็เฮาก็เว้ามื้อนี้แล้ว
อืมหาก็เว้ามื้อนี้
โดย
<laughs> ตะกี้บ่ได้เว้าบ่ตะกี้น่ะ
บ่กี้นี่บ่ได้เว้า
<laughs> โอ้ยเนาะอ่าฝึกเอาแล้วเด้อ
โดย
อ่าเพราะว่าผู้ใหญ่เพิ่นเอาเครื่องเอาของให้เราก็ต้องบ่มีหยังตอบบุญแทนคุณเพิ่นเราก็ต้องมีแต่คำอวยชัยให้พรนี่แหล้วอวยพร
โดย โดย โดย
แม่น
ให้เพิ่นเด้อ
โดย
โดย
อ่าบ่แม่นว่าสิง่ำซบง่ำปากน่ะบ่ได้ได
โดย
อ่าเพิ่นก็หาเงินหาคำเพื่อสิได้เพื่อเพิ่นสิช่วย
โดย
โดยโดย
แต่เจ้าก็ได้
แม่น
อ่ เด้อในนั้น
โดย
โดย
เด้อเด้อ
โดย
กลับก่อนเด้อเอ้ยเด้อน้องแดงเด้อโด
สบายดี อ้ายก็ดีมี
ให้ไปทาง
ย
แฮงเด้อทางปลอดภัยหเฮือนฮอดทาน
ปลอดภัยเด้อให้อยู่ดีมีแรง ให้ร่ำให้รวยเด้อไปทางใดก็ขอได้เงินเด้อสา
ร่ำให้ด้วยหาเงินหาเงินพอปลอดภัย
สาธุ
สา ธุ
<laughs> ไปไปมาหาไม้มาให้อ้ายไปไปหาเฮ็ดกินข้าวซะละบัดนี้ไปไป <laughs> ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องในบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุผู้สุคน ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ให้ออกชื่อออกเสียงเนาะบ่ให้ออกนามพี่น้องเอ้ยให้บอกแต่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเด้ออยู่ทางฝั่งไทยเด้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ช่วยหลายเคสแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าก็ช่วยเรื่องเสาเพิ่นสิเน้นเรื่องเสาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าคือเคสของน้องแดงนี่ก็คือกันเพิ่นว่าอยากช่วยเสาอ่าแนวใดก็อย่าได้ให้เอามามาตั้งไว้นี้พี่น้องเอ้ยอ่าสิมีคนช่วยต่อไปหรือบ่ช่วยก็จั่งว่ากันว่าซั่นแต่ว่าเพิ่นอยากช่วยเสาจุดประสงค์ของเพิ่นเราก็บ่ขัดศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะอ่าแต่ว่าในณปัจจุบันตอนนี้นี่อ่าหม้องอยู่หม้องเซาของน้องแดงกับแม่กับครอบครัวกับน้องนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วดีหลายกว่าเก่าหลายเลยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่นี่ก็ได้หลายปีเนาะเพื่อมันสิดอกเพื่อมันสิผุสิพัง แต่ว่าตามจุดประสงค์ที่เพิ่นอยากให้บ่เตียงซื้อมาให้บ่เตียงก็ต้องซื้อมาพี่น้องนี่เนาะอ่าตามศรัทธาของเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่ขัดศรัทธาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนต้องขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะแล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางฝั่งไทยก็ขอให้อ่าท่านจงอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะบ่ว่าสิธุรกิจการงานหยังก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานตลอดปีและตลอดไปปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการสาธุเนาะเอาสำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอตัวลาไปก่อนแล้วไปพบไปพ้อกันมื้อหน้ามื้อในอีกเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้บ่าวเตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ